สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะพี่ยูกิเขาจะกลับโตเกียวแล้วนะคะ ก็อยากจะให้แม่ทรายทำอะไรให้กินหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาทำอะไรที่มันง่ายๆ นางบอกอยากกินแล้วก็อยากเอากลับด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ ญี่ปุ่นก็เลยอยากจะกินอะไรที่มันแบบ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเวอร์เลยนะคะ แล้วก็อยากกินอะไรลูก
อยากกินยำวุ้นเส้น แล้วก็ต้มยำไก่แบบเหนือ
เหมือนต้มยำไก่บ้านนะคะที่เขาใส่น้ำมะขาม ถ้าเป็นที่บ้านเรามีใบมะขามอ่อนก็ใส่ใบมะขามอ่อนนะที่นี่ไม่มีนะคะ หาไม่ได้ก็แม่สายก็จะใช้แบบต้มยำที่ใส่น้ำมะขามแทนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็เลยจะมายำวุ้นเส้นกันก่อนนะคะยำแบบแซ่บๆไม่รู้ว่าแซ่บได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็ยำใส่ก้าน celery นะคะ1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> ยังตัดไม่เสร็จ
ไปลวกเลยนะคะ แม่เอามือมาคน
<laughs> ไม่ต้องลวกนานหรอกแม่ว่าผักมันจะมีการสุกต่อ เสร็จแล้วก็ลวกหมูนะจ๊ะ
คนเก่งแม่
ใครบ้างคนไม่เก่ง แต่พูดถึงถ้าเราไปเชียงใหม่นี่น่าสนุกเนาะ แม่ก็ไม่ได้ไปเชียงใหม่มานานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยสาวๆแล้ว
เขาไปตอนป.6
ป.6 ตอนที่โรงเรียน จัดไปนั้นใช่ไหมเรียวโก
14 ปีก่อน
ตอนนี้มันคงเจริญขึ้นเยอะเนาะ
จำไม่ได้แล้วเป็นยังไง
ใช่ สมัยก่อนที่แม่ไปเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
พอแล้ว
เฮ้ยยัง ลวกต่อ
ทำไมแม่บอกชอบกินดิบๆไม่ใช่เหรอ
หมู เอาวุ้นเส้นลงไปด้วย ดูสิลูกว่าวุ้นเส้นมันสุกหรือยัง ดูเป็นไหม ว่าเส้นมันบานหรือยัง
เช่นมันยังขาวอยู่เลยนะ
ถ้าเส้ นมันรีบอ่ะ มันก็ยังไม่เนี่ย เส้นมันต้องอืดบาน มันถึงจะสุก
คงโอเคแล้วมั้ง
โอเคแล้วลูก น้ำไม่ต้องหมดมาก เทไปเลย เทไปในนั้นเลยลูก จะได้มีน้ำ ทีนี้ก็อันนี้ลวกไม่ต้องนานเนาะ เพราะว่าเขาลวกมาแล้ว ดูปลาหมึกลวกญี่ปุ่นนี่เขาสำหรับ จิ้มกินได้เลยนะ ปลาหมึกเขาเด้งดึงเด้งดึงมากเลย
อืม
กุ้ง
เฮ้ย ทำไมไม่กินอ่ะปลาหมึก
ไม่แม่กินเนี่ยกรึบกรึบดี
แม่มันเป็น แม่มันเป็นเขี้ยวของมันนะเขี้ยว
ไม่นั่นแหละ มันกินได้ อร่อยด้วยนะ มันจะกรึบกรึบแม่ชอบ มันกินไม่ได้ได้ยังไงหรอ มันกินได้หมดแหละ พอแล้วลูกใส่รวมกันไปเลย ทีนี้ก็หอมหัวใหญ่
เดี๋ยววันนี้กินแซ่บๆก็เลยต้องไปซื้ออะไรหวานๆกินด้วย จะไปซื้ออะไรนะแม่
ตอนนี้ พี่บักนะลุงบักลุงบัก
เฮ้ยใส่ไปแล้ว
เดี๋ยว ใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลยอันนี้มันต้องกินดิบๆอย่างนี้แหละ เนี่ยหั่นไปด้วย แล้วก็ ใบขึ้นช่ายทีหลังเดี๋ยวปรุง แล้วเราก็อันนี้หั่นแล้วก็วางไว้ในตรงนี้นะ
อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงตรงนี้ก่อนปรุงรสตรงนี้ก่อน
อืม
พริกของเราก็จะเป็นพริกแช่แข็งนะคะ ปีที่แล้วที่แม่ทรายปลูกแล้วก็เอามาปั่นไว้แล้วก็ ใส่แบบนี้นะคะเราเวลาเราจะกินก็เอามาทำอาหารได้เลยไม่ต้องมานั่งปั่นแล้วนะคะเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการทำอาหารนะคะเวลาผัดกะเพราก็เทลงไปเลย <laughs> ง่ายดีกะความเผ็ดเอา อยู่ที่นี่ช่องฟรีซมีประโยชน์มากนะคะใหญ่แค่ไหนก็ไม่พอยัด
แม่ซื้อช่องฟิตมาสองอีกอันหนึ่ง
<laughs> ไม่ก็แม่มีอีกอันนึงแยกไปแล้วนะไงก็เต็มเอียดอยู่นั่น
อืม กับร้านอาหาร
<laughs> ด้วยความงกเห็นอะไรก็อยากจะเอามายัด <laughs> ดูเหมือนคนแก่เลยแปะแผ่นอันนี้ด้วย ป้ายู ป้ายู
ไปอูแสบตาบ้างเลยอะ
ปรุง ป้ายูปรุงน้ำยำ
ใส่ ใส่อะไรบ้างคะ
น้ำปลา2ช้อน2ช้อนเต็มๆสิเราจะได้ตวงถูก
หนึ่ง สอง
เติมไปนิดนึงก็ยังไม่ได้ปริมาณโอเค น้ำมะนาว3ช้อนเต็มๆ
จะมีพอไหมเนี่ย
แม่เดี๋ยวแม่มีขวดใหม่
หนึ่ง สอง
พอไหม
สาม
น้ำตาล2 ช้อนอ่ะ
ไป หนึ่ง
2ช้อนเล็ก
สอง
แล้วก็น้ำตาลปี๊บที่แม่เหลืออยู่ตรงนู้นเอามาใส่ ถ้วยเล็ก
ใส่หมดเลย
แม่ดู อ่ะใส่หมดเลยประมาณ ครึ่งช้อนใหญ่ เอ้ยไม่ต้องใส่หมดหรอกใส่ครึ่งเดียวพอ
ช้า
<laughs> ใส่ครึ่งเดียวพอเดี๋ยวจะหวานไป แล้วก็ใส่ลุงชูไปด้วยลูกเพื่อเพิ่มความอูมามิ ไม่มีก็จะไม่อูมามิ
หนึ่ง
1 2โอเค อูมามิถ้ามันไม่พอก็ เพิ่มไปอีก1จึง
จะเอาอูมามิหรือว่าจะเอาผงอะ
เคี่ยวนิดนึงนิดนึงให้แบบน้ำเชื่อมมันละลายแล้วก็มีความหนืดขึ้น พริกก็จะมาใส่ตรงนี้เลยนะคะขาดความหวานนะคะแม่ทรายก็จะเติมไปเลยหมดเลย
ผงเนาะ
ไม่ยำมันต้องออกเปรี้ยวหวานนะเค็มกับเปรี้ยวเนี่ยต้องแบบพอๆกัน แล้วก็หวานตามถ้าคนชอบหวานก็จะหวานนำแต่เนี่ยมันด้วยความที่มันเค็มมันเปรี้ยว เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมาซิมเบิง อ่ะซิมเบิงอีหล่ะ ฉลาดลูกฉันนะขาดลุงชูแน่เลย
เราไม่รู้ว่ามันอะไรมัน
โอ้ไหนแม่หรอ
คนมันไม่เคยทำอาหาร
คนไม่เคยทำอาหารจะได้กินบอ เทใส่ไปเลย คนแหลก แซ่บทะลุจอเราลืมขูดไอ้นั้นใส่เนาะแครอท ช้าไปละต่อย ใส่ถั่วลิสงคั่วไหม
ต้องค่ะ
เหรอคะแล้วไอ้นั้นล่ะกุ้งแห้งทอดก็ไม่ต้องใช่ไหมเรากินกันแบบบ้านๆเนาะใส่ใบขึ้นช่ายของเรา
ขึ้นช่าย หอม
ถึงเวลาขอซิมเบิงแน่ มันขาดสีสันเพราะว่า เราไม่ได้หั่นแครอทใส่นะคะ อร่อยแล้ว ถ้าจะนิ่นให้นัวอีกก็คือลุงชู แต่ว่าเราพอแล้ว เอานัวพอประมาณทีนี้เราก็จะมาทำต้มยำไก่บ้านของเรานะคะแม่ทรายซื้อมาน่องนึงนะคะ ทำไม่เยอะกินกัน2คนนะคะน้ำเดือดก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกหั่น ซุปของเราจะขาดไม่ได้มันก็ต้องมีเนาะซุปไก่ผงสักนิดนึงนะคะเพิ่มความอร่อย ครัวไทยมันต้องมี
เราก็เห็นทุกวิดีโอนั่นแหละ กระปุกเนี่ย ก็ไม่เว้น ไม่มี รอบไหนเว้นเลยนี่ไก่บ้านเหรอคะ
จ้า น่องละ500 เยนอะไรมันจะแพงหูฉี่ขนาดนั้น
เหมือนจะจามค่ะ เห็ดเหรอคะ
ต้มให้มันสุกแป๊บนึงค่ะ ไก่ยังไม่สุกอย่าเพิ่งใส่เห็ดลงไป
ไม่มันเดือดมาก
อีกสักนิดนึงเพราะว่าไก่มันยังแดงอยู่ เพราะเราใส่เห็ดไปไม่นาน เคี่ยวไปแป๊บนึง แม่มีพริกแห้งทอดด้วยนะ
แล้วเมื่อไหร่จะใส่มะขามอะแม่
เดี๋ยวสิคะปรุงรสทีหลัง ถ้าใส่ไปตอนนี้ก็มันก็ไปรัดเอา
ไม่มีแล้วเนี่ยแม่พริกแห้งทำไง
ไก่ที่ไม่นุ่ม พริกแห้งเอาไปทอดมันจะได้หอมเสร็จแล้วก็หักใส่จิ้มไก่ดู เพราะว่าแม่ดูแล้วอ่ะแม่อยากจะให้มันเปื่อยมันสุกก็ใช่อ่ะแต่มันก็ต้องเปื่อยอีกนิดนึง
เห็ดของเรานะคะเราลวกไว้ก่อนนะคะน้ำมันจะได้ออก
ทีนี้สุกแล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะบ้านนี้ชอบกินเปรี้ยวต้องเปรี้ยวนำ แล้วก็น้ำปลา ต้มยำแบบนี้เขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ชิมได้ก็
ซิมเบิงเจ้า ขาดอย่างเจ้า <laughs> ชิมหมดหม้อเลยก็ได้ลูก เอาทัพพีไหม มันไม่รู้รส
น้ำปลาก็
แม่ว่าทั้งเกลือทั้งน้ำปลาแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ดีกว่าไหม
หรือว่าความเปรี้ยวความเปรี้ยวความเปรี้ยว
สะใจดี ความเปรี้ยวเหรอ คุณเขาบอกน้ำมะขามนะ เขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะลูก ต้มยำมัน ขี้เหล้าเขาทำกันก็อย่างนี้แหละ ไม่มีน้ำตาล ต้องเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แม่ว่าชิมทัพพีดีกว่านะ นั้นมันเล็กไป เออ เอาแบบเต็มๆอ่ะทัพพี
ปากเขามันเล็ก
เอาเยอะๆสิลูก
ชิม
ซิมเบิง
อืม
โอเคแล้ว
โอเคโอเค
นี่ก็ใส่พริกแห้งทอดนะเจ้า ปิดไฟเจ้า
น้ำกดเจ้า
ล้ำเจ้า พริกแห้งทอดนิดนึงนะคะ บี้ไปสักนิดนะคะ เพื่อความหอม เพราะว่าทอดแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ มันก็ไม่ค่อยกรอบ ขาดผักชีใบเลื่อยกับผักชีต้นหอมนะคะ ผักชีใบเลื่อยจริงๆมันต้องมีนะมันจะหอม
ไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อยรู้จักไหมลูก
ไปเรื่อย
เออ ข้างๆมันจะเป็นเหมือนเลื่อยอ่ะ เป็นแหลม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 ื
อ ม
คนเหนือเรียกอะไรรู้ไหม หอมเปิมเปอร์
หอมเปิ้มเปิ้
เออ ลืมใส่หอมเปิมเปอร์เจ้า
หอมแพมเพิร์ดเปล่า
ไม่ใช่แพมเพิร์ส หอมเปิมเปอร์
หอมเปิมเปอร์
เออ
หน้าตาจะได้นะ
เดี๋ยวไปเปิดลุงปู่ดูหอมเปิมเปอร์
หอมเปิมเปอร์เนี่ย
มันจะหอม ถ้าหนูอ่ะได้กินอ่ะ
อืม
หนูเห็นอ่ะ หนูจะต้องร้องอ๋อ คนไทยก็จะใส่อันนั้นด้วย ต้มข่าไก่ด้วย
อื
ก็ใส่เนี้ย
ม
ต้มยำไก่บ้านแบบเนี้ย
หอมเปิมเปอร์หอมเปิมเปอร์หอมเปิมเปอร์
มันขาดหอมเปิมเปอร์นะเจ้า
งั้นอาหารเราก็เสร็จแล้วนะคะยำวุ้นแซ่บ ยำวุ้นแซ่บ <laughs> ยำวุ้นเส้นแบบแซ่บ
<laughs>
เวอร์
โอเค
แล้วก็ต้มยำไก่แบบ แซ่บอีหลีเดอร์นะคะ
แซ่บไม่แซ่บก็ดูควันขึ้นมาสำลัก
แล้ว เราก็ต้องไปซื้อ
ของหวานเนาะ
drink ของหวาน
มาดับความเผ็ดเนาะ
ดับความเผ็ด
ช่วงนี้มันเป็นฤดูของพีชนะคะ
ที่ลุงบักตอนนี้ที่ญี่ปุ่นลุงบักมี เมนูพีชขายนะคะเพราะว่าพีชกำลังเป็น
ฤดูพีชนะ
พีช ฤดูพีช
อันนี้เมื่อกี้ที่ไปซื้อมานะคะ ญี่ปุ่นก็แพงแพง
ลุงบัก พีช มีเค้กด้วยนะคะ
ชิมก่อนเด้อ อืมอืม
ขอชิมยำวุ้นเส้น
อืม
ใครตัดหัวหอมเนี่ย หัวหอมแดงเก่ง
อืมแค่ตัดหัวหอมก็เก่งแล้วใช่ไหม อืม อืม เมนูที่เรากินแล้วเราเอ๊ะมากเลยอ่ะคืออะไรนะลูก
อืม อืมอืม KFC
KFC ญี่ปุ่นไก่มันจะจืด
มีแต่คนบอกว่ามันแตกต่างกันมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาบอกว่าไก่มาจากเมืองไทยเปล่าเธอทำไมมันไม่เหมือนกัน
อืมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะการทอดก็เหมือนกันเวลาเขาเขียนว่าอย่างหน้าร้อนเขาจะออกไก่เผ็ดนะคะไก่ spicy ซื้อมากินยังไงมันก็ไม่ spicy อ่ะบ้านเราเวลา spicy เนาะรสชาติของ ความเผ็ดนี่มันจะแซ่บไปถึงเนื้อไก่เลยหนังก็อร่อยกรอบใช่ไหมคะแล้วก็แพงด้วยเนาะแล้วก็น้ำจิ้มไม่ได้ให้นะคะ เมืองไทยขอน้ำจิ้มไก่เนาะเท่าไหร่ก็ให้ญี่ปุ่นเขาจะถามเลยนะคะว่าเอาน้ำจิ้มไหมถ้าเอาน้ำจิ้มก็คือเพิ่มตังค์ กินยำกันเก่งๆหมดแล้วอะ เติมไหมไม่เติมใช่ไหม
อืมอยากกินอีก
อือหือ <laughs> จานเบลเลอร์แล้วอยากกินอีก พอไหมขนมกับน้ำยังไม่ได้กินเลย
เติมอีกแล้วค่ะมากินต่อค่ะแม่ลูกกิน เยอะ
ยูคีกินเยอะกว่าแม่
อาหารเชียงใหม่ มีอะไรน่าสนุกน่ากินเขาอยากไปเที่ยวอันนั้นน่ะแม่
อืม
night market ของเชียงใหม่จำได้ตอนนั้นไปเชียงใหม่ night market สนุก
ถนนคนเดินเหรอในบาซ่า
อืมใช่
แม่ก็ไปนานมากแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง ไปตั้งแต่สมัยสาวๆ ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ สาวเหลือน้อย ถึงเวลาของหวานหนึ่งชิ้น <laughs> แข็ง
เมื่อก่อนตอนที่ไป
อืม
เที่ยวที่เชียงใหม่กับโรงเรียน
อืม
เขาพาไปแล้วแม่สา Elephant Camp ได้นั่งช้างด้วย
แม่เคยไปมานานมากจำไม่ได้เคยไปสมัยก่อนมีนั่นด้วยนะ สวนผีเสื้อ
อืม
ไม่รู้อยู่ตรงไหนละนานมาก
สวนเสือก็น่าไปนะถ่ายรูปกับเสือ กอดเสือ
ไม่เห็นน่ารักเลยเสือนะ น่ากลัว
อืมเสือมันก็น่ารักมันก็เหมือนแมวนั่นแหละ
อือหือถ้าเกิดมันหิวขึ้นมามันแว้งมากัดทำไง
เวลาเขาให้เล่นกับคนนะเขาต้องให้มันอิ่มก่อน
อืม
ไม่งั้นมันก็กินคนเลยดิ
วันนี้นางก็จะกลับแล้วนะคะก็เลยอยากจะกินอะไรแซ่บๆก่อนกลับคลิปหน้านะคะแม่ทรายก็จะมาทำคลิปสนุกๆอะไรให้ชมอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ